ย่าหนิงนะคะ วันนี้ย่าหนิงได้อันนี้มา ย่าหนิงจะมาตำ ตำเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะ มาเรามาโซยกัน การกินตำสะท้อนนะคะ ต้องระวังเรื่องเม็ดนะคะ บางที บ้านเรานะ ชอบกลืนลงไปด้วย เพราะว่ามันอร่อย รสชาติมันอร่อย แต่บางทีมันก็มีอันตรายนะคะ เพราะว่ามัน เม็ดเขาแหลมบางทีไปฉีกกับ ไปพุ่งแทงอยู่ในระบบร่างกายของเรา พยายามนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง รู้ว่าอร่อยแต่ต้องไม่ต้องกินเม็ดลงไป กินเฉพาะเนื้อเนื้อก็ได้เพราะว่า อันตรายมันก็มีนะคะ แม่หนิงใส่มะเขือขืน มะเขือขืนกับกุ้งแดงลงไปนะคะ ใส่กะปิใส่ปลาร้าใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลเยอะเลยเพราะว่า มีแต่อย่างเค็มๆรวมกัน ไม่ไซส์ใหญ่ เขาบอกว่าปกติมันใหญ่กว่านี้อีก ปีนี้มันแรงมันได้แค่นี้ไซส์มันได้แค่นี้ แม่หนิงวันนั้นไปซื้อ ราคาที่ถูกๆโลละยี่สิบห้าวันนี้ซื้อโลละสี่สิบบาท คนละ คนละเกตคนละพัน แต่เนื้อเขาก็นุ่มต่างกันนะคะเนื้อเขาก็นุ่มต่างกัน ทานด้วยกันค่ะ มายืนยันตัวตนมายืนยันตัวตน มากินมารีวิวหมากสะท้อน ไม่กล้ากินเผ็ดรสจัด กินคนเดียวไม่ค่อยอร่อยต้องมีเพื่อนแย่งกิน ด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ